ไปกันต่อเรื่องราวนี้พูดถึงน้องสาวเปรยๆมากระติ๊บชวัลกรค่ะมากความสามารถไม่ว่าจะเป็นนักแสดงเรื่องการแสดงผันตัวเป็นพิธีกรก็ได้ก็ดีและอาชีพหนึ่งที่เธอรักเธอฝันและเรียนแล้วก็ได้รางวัลหลายรางวัลนั่นคือแทททูค่ะและสำคัญคือเป็นแชมป์หลายปีในเป็นการเป็นช่างสักนี่แหละค่ะจะมีลูกค้าเข้ามาสนใจเยอะแยะมากมายทั้งชาวไทยและต่างชาติแต่งานนี้เหมือนมีเรื่องมีราวนะการมีเรื่องราวครั้งนี้กระติ๊บไม่ได้เป็นผู้สร้างค่ะแต่ชาวเน็ตบางคนทำให้ปวดหัวเมื่อมีชาวเน็ตหนึ่งรายค่ะน่าจะเป็นแอคหลุมนะและทำเฟซปลอมนะเข้ามาคอมเมนต์ประมาณว่าผมเนี่ยจะสักในที่ลับกระติ๊บครับรับสักในที่ลับสักให้ได้ไหมงานนี้คนอ่านอย่างเราเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าไอ้ที่ว่าลับน่ะมันลับแค่ไหนกันโดยงานนี้กระติ๊บค่ะไม่ทนนะฟาดกลับเลยกรณีตัวอย่าง1 ใน 100โอ้แสดงว่าเกิดขึ้นหลายคนแล้วเนี่ย1 ใน 100มาให้ดูนะคะอาชีพช่างสักของกระติ๊บเนี่ยเป็นอาชีพที่มีเกียรตินะคุณน่ะหนึ่งแล้วไม่ให้เกียรติเลย2คุณมองผู้หญิงน่ะเป็นวัตถุสิ่งหนึ่งซึ่งกระติ๊บไม่น่าบอกว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นกับใครเลยและ3คือไปพูดกับแม่ของแอคนั้นนะคะเพราะว่าใช้เฟซปลอมมาเล่นแบบนี้มันถือว่ากระจอกค่ะงานนี้ชาวเน็ตรายนั้นนะคะถึงกับจุกไปเลยกับคำตอบของสาวกระติ๊บก็ไม่รู้ว่าคราวหน้าจะเปลี่ยนแอคหลุมเข้ามาก่อกวนอีกหรือไม่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเรื่องราวของช่างสักตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นแทททูแบบโอสคูลหรือว่าเป็นรูปต่างๆนานามันเป็นที่นิยมนะแล้วสำคัญกว่านั้นคือกว่าเขาจะสักลงหนึ่งแหละต้องฝึกฝนมากๆเพราะว่าการสักหนึ่งครั้งหมึกลงผิวเนี่ยมันต้องมีความแม่นความชัวร์และมีความชำนาญโปรดให้เกียรติช่างสักทั่วฟ้าเมืองไทยค่ะ